พาพ่อแม่เที่ยว สอง วัน หนึ่ง คืนที่เขาใหญ่ สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะพาไปเที่ยวแบบครอบครัวนะคะ
ซึ่งโจทย์ของเราในวันนี้นะคะ ขอเที่ยวแบบน้อยๆ สบายๆ
เด็กเที่ยวได้ผู้ใหญ่เที่ยวดีค่ะ เราก็เลยพามาเที่ยวไร่ทองสมบูรณ์กิจกรรมให้เล่นมากมายเลยนะคะ
ที่นี่มี ที่นี่เขามีราคาค่าเข้า สอง แบบนะคะ คือแบบเหมาสามารถเล่นกิจกรรมได้นาน สอง ชั่วโมง และแบบเสียค่าเข้าอย่างเดียวนะคะ ราคา หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาท เราจะสามารถเล่นกิจกรรมได้หนึ่งอย่างค่ะ
พอเราเข้ามาแล้วเขาจะมีรถรางนะคะ พาเราไปที่ลานกิจกรรมค่ะ
แล้วเราก็มีเรื่องตื่นเต้น
รถพวกคันหลังที่มากับเราเขายางแตกเลยต้องสละเรือจ้ะบุญที่ไม่ใช่คันเราไม่งั้นก็คงต้องรอไปอีกรอบหนึ่งพอนั่งไปสักพักหนึ่งก็จะถึงลานกิจกรรม
บาป
แล้วเราก็มาเลือกดูนะคะว่าเราจะเล่นกิจกรรมอะไร สายลุยอย่างเราก็เลือกขับ เอ ที วี ไปเลยจ้า แล้วก็มาต่อด้วยลูทนะคะ อันนี้ก็จะเสียวหน่อยๆค่ะ และกิจกรรมที่เหมาะกับเด็กและผู้สูงอายุนะคะ ก็เป็นกระเช้านั่งดูธรรมชาติไปเลยค่ะ และมาต่อกันด้วยที่กิจกรรมมันสุดเหวี่ยง
ก็คือการขี่วัวกระทิง
ไม่เหวี่ยงตรงไหนเอาปากกามาวงค่ะ เอาดีๆ ฉันก็เหนียวอยู่เด้อ อยู่บนนั้นนานมาก นี่ถ้าไม่ติดว่าจะต้องไปต่อนะคะ ก็คงไม่มีใครเอาฉันลงได้แน่ขี้คุยปะล่ะ
ฮัน
และเมื่อหลานฉันเห็นฉันเล่นอย่างมันสุดเหวี่ยงเขาก็เลยอยากจะเล่นบ้างจ้ะ จัดไปหนึ่งยกค่ะจริงนางก็เก่งอยู่เด้อ
จริงๆ
ประคองตัวได้ดีมาก อ่ะ ตกไปแล้วค่ะ เล่นจนหมดพลังเราก็มาแวะกินข้าวกันก่อนเข้าโรงแรมนะคะ รอบนี้เราเลือกพักที่โรงแรมยูเขาใหญ่ค่ะ จะบอกว่าอากาศดีมากวันที่เราไปคือเป็นวันที่หนาวมากๆ ลมก็แรงจ้ะ พอมาถึงนะคะ เราก็ทำการเดินสำรวจถ่ายลงถ่ายรูปนะคะ ที่โรงแรมเขาก็จะจัดในธีมคริสต์มาสนะคะ เพราะว่ามันใกล้คริสต์มาสแล้วก็ปีใหม่เนาะเขาก็จะมีจัดน่ารักมากเลย พอเช้ามานะคะ ก็มีเด็กคนหนึ่งลองที่จะเล่นน้ำคนลองคิดอากาศแบบ
ทุกคน
สิบห้า องศาใครเขาจะเล่นด้วย นางก็เลยเล่นคนเดียวไปเลยค่ะ ก่อนกลับบ้านแล้วก็แวะมากินกาแฟแล้วก็ถ่ายรูปที่ร้าน Foliday นะคะ
ที่นี่
เป็นร้านคาเฟ่ที่อยู่บนเนินเขานะคะ แล้วเขาก็จะตกแต่งด้วยทุ่งดอกไม้ค่ะ โดยเราจะต้องซื้อบัตรค่าเข้านะคะ คนละ หนึ่งร้อย บาท และเราสามารถนำบัตรไปเป็นส่วนลดค่าเครื่องดื่มได้สามสิบ
ดื่ม
บาท บริเวณสวนดอกไม้ของเขานะคะ ก็จะมีดอกไม้ที่สีสันหลากหลายเลยค่ะ สาวๆส่วนใหญ่ก็นิยมมาถ่ายรูปนะคะ ดูสิสวยไหม ตอนที่เรามาอากาศกำลังดีนะคะ แดดร้อนแต่ว่าอากาศเย็นค่ะ และทริปของเราก็จบกันแล้วค่ะ บ๊ายบาย ไว้เจอกันใหม่นะคะ